อุบัติเหตุรถรางในลิสบอน ตกรางฆ่าชีวิต สิบห้า ศพ เจ็บอีก สิบแปด ราย เกิดเหตุสลดใจในกรุงลิสบอน ประเทศโปรตุเกส เมื่อวันที่ สาม กันยายนที่ผ่านมา หลังรถรางท่องเที่ยวชื่อดัง กอเรียฟูนิโคล่า ซึ่งเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของเมือง เกิดตกรางและพลิกคว่ำบริเวณเส้นทางลาดชันที่ใช้เชื่อมย่านท่องเที่ยวสำคัญ มีรายงานผู้เสียชีวิต สิบห้า ราย และบาดเจ็บอีกอย่างน้อย สิบแปด ราย โดย ห้า รายในจำนวนนี้อาการสาหัส เจ้าหน้าที่กู้ภัยยังคงเร่งช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บ ขณะที่รัฐบาลโปรตุเกสประกาศไว้อาลัย สาม วัน พร้อมสั่งตรวจสอบหาสาเหตุอย่างละเอียด รถรางกอเรียฟูนิคูล่าถือเป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของโปรตุเกส เปิดบริการมาตั้งแต่ปีคศหนึ่งแปดแปดห้า เหตุการณ์ครั้งนี้นับเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายสิบปี ฝากกดถูกใจและกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวต่างประเทศรอบโลก